เปิดดวงรายสัปดาห์วันที่ สิบเจ็ด เมษายน ถึงวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ราศีเมษ ผู้ที่เกิดตั้งแต่ สิบสาม เมษายน ถึง สิบห้า พฤษภาคม การงานจะได้ดีประสบความสำเร็จในเรื่องของการงาน ในสิ่งที่ทำ มีผู้ใหญ่คอยสนับสนุน และคอยช่วยเหลืออยู่ตลอดทั้งสัปดาห์ มีความขยันและมุ่งมั่นที่จะเรียนรู้ เพื่อเพิ่มรายได้ให้กับการงานที่ทำอยู่ หากใครที่มีความฝันที่อยากจะทำอะไร ขอจงมุ่งมั่นไปเลยจะได้ดี การเงิน มีการเงินเข้ามาตลอดทั้งสัปดาห์ การซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ รถยนต์ คอนโด สมหวังแน่นอน มีโชคลาภรางวัลใหญ่ ดวงดีมากเกี่ยวกับความฝัน ตีความให้แม่นๆ การเรียนจะได้ดีประสบความสำเร็จในเรื่องของการเรียนรู้ ได้ทำในสิ่งที่ต้องการ โดยมีความชำนาญและสามารถเป็นผู้สอนผู้อื่นได้อีก ความรักจะได้รับข่าวดีกับคนรักในครอบครัว มีโอกาสแต่งงานสร้างครอบครัวในอนาคต โดยมีผู้ใหญ่คอยสนับสนุน คนโสดจะมีคนเข้ามา มีฐานะการงานการเงินที่ดี จะมาช่วยเหลือเติมเต็มในความรักให้มีความสุขก่อนปลายปี ด้านสุขภาพ แข็งแรง ดูแลเอาใจใส่ตนเองเป็นพิเศษ คนเจ็บป่วยจะมีอาการดีขึ้นมาก มีคนออกค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมด